ยาย
จัดกันจะได้ก็เอาเลย
เออจะไปเหมือน
ให้ไปรักษาอะไรมั้ง
เอาไปเหมือนเหมือนถ้ามัน เอาไปเหมือนเหมือนอันได้อันคนจะตายคนใกล้
ๆอืม ถ้ารักษาประการแรกก็รักษาก่อน
อืมครับ
เออถ้ามันบ่หายก็เป็นบ้าตามใจมันจะก็
จะ มันถึงเป็นบ้าอยู่แล้ว มันกินตั้งแต่มสามมากินยา
อืมเนาะ
ตายเลยยายน่าจะตายให้คนละ
มันอยู่ในถุงมากมันไง
ถึงอ่อนเมื่อแต่เหมือนโทรคนเดียวเนี่ยสุดโทรหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ย
หันสไปสไปเรา มันอ่อนก็เข้ามัน
แม่มันจะเป็น
แล้วตอนนี้ย้ายก็บ่ได้อยู่บ้านเหมือนกันตอนนี้
อยู่บ้านเจ้าอยู่เดี๋ยวนี้
บ่ได้อยู่อ่ะ
อยู่บ้านก็บ่ได้
สิบปี
ปัดทอดฆ่าตายตัวเหมือนตัวเหมือนนะ ตู้สามหลังมันปืดซ้อหาแม่เนี่ยก็นี่แม่เข้าใจลบไป ไปลบบ้านเขาบนเนี่ย
ปัดถอดเต็มหมด
อ๋อ
เออ
ถึงได้ยินเสียงมันแล้วจะเป็นล้มเป็นล้มแล้วตายแล้ว
มันวางไอ้นั่นจะคืน
ไปไปแจ้งเลยมันว่าผมแม่นบ้านมัน นี่มันกับบุ๊บนั่นนะเดี๋ยวนะเนาะขนาดเดี๋ยวป้าแป้งก็นานไปแจ้งความเลย ถ้าบ่แจ้งก็ไม่เขามาแล้วนะตายไม่ตายนะ
ตายเป็นตายแม่นะ
เสียหายนะที่เลย
นี่ป่อแปงปุ่นป่อกระแปง
ไอ้นี่นะ
ตั้งแต่ตะคืนมันกินเหล้า
บ้านมันเป็นพวก
ครับ
มันก็บ่
นี่อย่างนั้น
บ่หลับบ่นอนเนาะแหวกถนนเต็มหมดเนาะ
ที่เขาป้าที่เขาเข้าไปมันกำมีดอยู่ให้เมื่อกี้เลยครับ
สามสามรอบแล้ว
มันติดจ้างเขาเนี่ยจ้อง
มันแปลงสามเนี่ยสามรอบแล้ว เนี่ยหูตั้งได้สามรอบยายอยากกินให้ตึงบ้านน้ำเย็นก็ใส่ให้เข้าก็นึ่งให้ อีปูกับ อันนี้นะยานะ ฮักหักมันนะเขาเข้ามาเขามาบุก เขามาบุกแค่นั้นน่ะให้เขาอย่างเขาก็นั่น
อืม ทั้งที่เราเนี่ยเอาข้าวกิน
อ้าว
แล้วก็
เขา
จม
จม
จมเรื่องหยังครับยาย
นั้นของมันอ่ะขึ้นหูจนเจ๊ง
อืม
ถามเขาเถอะ
เปิ้น เปิ้นกินคนเดียวมันก็ครับกินเหล้าเนี่ย
กินคนเดียว
อืม
ขี้ขวดมันก็กินคนเดียวกินยามาแหม
อืม
เขามาก กินยามาถ้ากินยามานี่รักคำคำแต่คืนนี้มันพยายามมีน้อย ซื้อเหล้ามากินสองขวด อีแม่ก็อยู่เนี่ย มาแล้งแม่ก็เอาน้ำเย็นไปให้กินมันก็นั่งกินแค่นั้นอ่ะ วันนี้แม่มันว่าเอออยู่บ้านกันเด้อ จะเอาเนี่ยมีเนี่ยอย่างมาให้กิน
แล้วพ่อแม่ไปอยู่ไหนหมด
พ่อตายปีตายนะ แม่อยู่บ่ได้
อืมแม่ก็ไปพักอยู่ในเวียงพุ่น
ใจไปขายครัวที่โรงพยาบาล
อ๋อครับ
แม่นะ ก็ส่งตังมาให้ลูกทุกวันนะส่งกับข้าวมาให้ลูก
อืม
ถ้าส่งมาแล้วก็ถ้าอันนี้ก็กำขวางหมดอะ ถ้วยจอนกินแล้วก็ ว่าง ยะ เนี่ย ล่างฮือเก็บฮือห้องมากิน กำขวางหมดอะบ่ฮู้เนี่ยจะได้มาเดียวนี้ กลัวไข่อย่าเลย ดูนี่กระติกเขา ทักยาย เนี่ยแม่ยายย้ำมารวมมาเกียซื้อไว้ตะวาแล้ว ให้อยู่บ่ได้วิ่งจอนจอนไปหมด ไหนบ่หอดโคกโคดเนี่ยเต็มหันเต็มจอน ออกลงมาบ่ได้อ่ะ ก็ว่ายอลงมาว่าให้มันก็กลัวเนี่ยทุกวันอ่ะ สองวันสามวันเอาอ่ะ โอ้ยจะได้ สองวันสามวันก็เอาอ่ะ น่ะโคกกะเหียยังกะเหีย
เอาใส่ มันมัน อยากใส่ก่อน
ไปได้ไปได้ มีชื่อนะเกียร์กัน
หลังก็ได้จะเป็นยังมันจีถ้าที่มันจีเป็นยังมันจีเนี่ย
อืม
แต่วันนี้ไม่ได้กินยาคอนะครับเลยหมดแล้วหมดนะ
บุ๊ก
ครับ
เขาก็ต้องหนีมันก็ฆ่าเขานั้นเขา
ก็หมด ผมอยู่บ่ได้พ่อเขาบอกสมบูรณ์เลย
อืมครับ
ครับโอ้ไม่ได้จะได้ หลังบ้านไม่ให้ผมแต่ผมเสื้อเขาอย่าแปลงไม่
เดี๋ยวก็โดนบุ๊ก
มันก็จะทำร้ายเห็นไหมนะ
อืมครับ
เออ เออ
เจ้าบ้านเจ้าจองบ่ได้รับได้นอน
วางไปนะเปิดกลับไป
ก็เนี่ยครับประตูประตูพังหมด
นี่หัว แล้วนะปวดหัวยัง
เออ
หัวเฮิน
หลัง อันใด
ว่าหลังนี่พุ่นหลัง
ปุ่นหลังนะสองหลังทำได้นะ
นี่ ไอ้มันอะไร นี่ ยิงมันก็แล้วนะ